นำนะครับคติพจน์ภาษิตกวีนิพนธ์ธรรมะมาฝากเช่นเคยนะครับ คำว่า so much to do so little done นะครับ so much to do so little done แปลเป็นไทยนะครับ much to do นะครับการทำมากอะไรเช่นนั้นนะครับ so แปลว่าเช่นนั้น การทำมากเช่นนั้น so little done นะครับ done นี่คือสิ่งที่ได้ทำลงไปแล้วนะครับ ก็ เล็กน้อยเท่านั้นเอง ก็เลยแปลได้ใจความว่าทำมากที่ทำไปแล้วได้น้อย แต่นำมาใช้ในความหมายภาษาไทยก็คือ งานนะครับ ยิ่งทำมากเท่าใดก็ยิ่งเสร็จน้อยเท่านั้น ตีความหมายเองนะครับนะ ว่างานทำมากเท่าใดก็ยิ่งเสร็จน้อยเท่านั้น คล้ายๆ กับจับปลาสองมือนะคล้ายๆ กันหรือว่าทำงานมากเกินไป งานแต่ละงานเลยทำไม่ละเอียดก็น่าจะเป็นไปได้อย่างนั้นนะครับนะโอเคครับวันนี้ก็ขอจบนะครับหน้าที่ 102 ไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ใน คลิปถัดๆไปนะครับ ก่อนจบวันนี้ยังไม่ได้ทิ้งท้ายด้วยสโลแกนของช่องผมนั่นก็คือภาษาอังกฤษไม่ได้ยากดังที่คิดนะครับ ลองสัมผัสสักนิดแล้วคุณอาจจะติดใจนะครับ แปลเป็นภาษาอังกฤษว่า English is not as difficult as you think. If you try, might be fascinated. โอเคครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.